เดี๋ยวเรามากินข้าวกันค่ะเพื่อนๆวันนี้เราทำต้มยำค่ะต้มยำหัวปลากระพงขาวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมากินกันซดน้ำแซ่บๆต้มน้ำข้นเนาะ อันนี้เราต้มใส่กระทะ อันนี้ต้มใส่กระทะพี่น้อง ต้มใส่กระทะเลยจ้ะพี่น้องค่ะ นี่หัวปลา กระพงขาวค่ะ เราก็จะมาซดน้ำกันให้อร่อยเลยพี่น้องค่ะ นี่นี่เป็นนะ มากินกันเลย สดน้ำ จ้า หัวปลากระพงขาวนะจ๊ะพี่น้องเนาะ น้ำข้นจ้ะน้ำข้นจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เรามากินกันแล้วสดน้ำร้อนร้อนๆนะจ๊ะเพื่อนๆเพิ่งต้มเสร็จใหม่ๆ นี่พี่น้องจ้ะ ก็ สุดยอดเราต้มกินเองนะจ๊ะพี่น้อง ต้มเองกินเองหัวปลากระพงจ้ะพี่น้องต้มไฟแห้งเปื่อย หัวปลาเปื่อยเปื่อย ห่อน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  หอมห่วยห่วยเลย รดน้ำอร่อยอร่อย รดน้ำร้อนๆจ้าเพื่อนๆจ้า เอาใส่กะเพราด้วยนะกะเพราของเรากะเพราของเราใส่หอมๆนะจ๊ะพี่น้องใส่กะเพรามันก็สิหอม ต้มทั้งเนื้อทั้งหัวเลย มันหอนเอามัน ร้อนจ้ะร้อนร้อนร้อน ลวกปาก ร้อนลวกปาก ปลากระพงขาว ต้มเองกินเอง ไม่กล้าพี่น้อง ปลาก็ต้องระวังข้างนะพี่น้อง กินปลาต้องระวังข้าง ต้มน้ำข้น อร่อยจี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดแต่ไม่เผ็ดนะเพราะเรากินไม่เผ็ดทุกคน อร่อย เปรี้ยวๆเค็มๆ เปรี้ยวเค็มๆหวานนิดๆเพราะว่า น้ำข้นมันก็จะมีรส เปรี้ยวหวานเค็ม ถ้าน้ำข้นเนาะ ถ้าน้ำใสก็จะมีรสเปรี้ยวเค็ม น้ำข้นเนาะน้ำข้นจะหวาน จะหวานเครื่องปรุงนมนมนมน้ำพริกเผาอะ จะมีหวานหน่อยๆหวานนิดๆปลาแรมปลาแรม เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเค็มปลาแรมปลาแรม รสชาติดีพอดีพอดีน้ำข้นจ้า นะ เพื่อนจ้า รสชาติ ต้มทั้งหัวทั้งเนื้อ ทั้งหัวทั้งเนื้อ ทั้งก้างเลยก้างก็มี เป็นเป็น เป็นกระดูก กระดูกกลาง ก็จะใส่ โอเค จะ อร่อยเวอร์จ้าทำให้กินเองจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมเจอกันต่อคลิปหน้าค่ะ